รู้สึกโดดเดี่ยวกังวลทั้งที่มีทรัพย์สินแต่ไม่มีครอบครัวมีญาติเอากูไปเป็นครอบครัวก็ได้นะ กูยินดี เพราะฟังดูมีสมบัติพัสถานเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกูไปปอกลอกให้หมดตัวเองมานี่ แต่ไม่ผูกพันมีญาติแต่ไม่ผูกพันรู้สึกไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตควรทำยังไงดีคะนี่เอาเงินมาถวายกูนี่มา พอใช้คำว่าถวายไม่ได้กูยังไม่ได้เป็นพระเอามาบริจาคให้กูก็ได้นะกูยินดีรับไม่อั้นเลย ทำไมเราถึงไม่มีความสุขเพราะเราไม่รู้จักยอมรับตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมถ้าเรามีอัตตาตัวตนแล้วเราไม่ยอมยกเลิกตัวตนของตัวเองนี่แหละเรียกว่าความทุกข์ถ้าเราปล่อยทุกอย่างไปตามเหตุตามปัจจัยมีเงินก็ใช้เงินไม่มีก็ไม่ใช้เดินไปตามเหตุปัจจัยใครจะเป็นอะไรปล่อยเขาเป็นไป เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตก็ลองหันมาสร้างความสุขให้เกิดขึ้นด้วยการฝึกยอมรับอยู่กับปัจจุบันขณะ การที่เราไม่มีความสุขแสดงว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบัน คนอยู่กับปัจจุบันเป็นคือคนที่มีความสุข คนอยู่ในอดีตจมอยู่กับความทุกข์ที่ตัวเองเคยทำมาในอดีตคิดว่ามันจะมีความสุขได้ไหมฉันเคยทำแท้งมาชีวิตฉันต้องล่มจม ฉันเคยนอกใจเขามาชีวิตฉันต้องไม่มีความสุขในความรักฉันเคยฉ้อโกงเขามาทุกวันนี้ฉันต้องล่มจมล้มเหลวแน่เลยคนแบบนี้มีความสุขไหม ไม่มีความสุขอนาคตฉันต้องเป็นแบบนี้นะอนาคตฉันต้องมีบ้านอนาคตฉันต้องมีรถอนาคตจะมีสามีภรรยาดีๆอนาคตฉันต้องประสบความสำเร็จแต่ปรากฏไปถึงอนาคตไม่ประสบความสำเร็จคนแบบนี้ทุกข์ไหมทุกข์นี่ประเภทที่เรียกว่ารอคอยถึงอันไปโหยหาถึงอดีตที่จบไปตั้งนานแล้วและไปรอคอยถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่โฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะคนสองประเภทนี้คืออยู่กับอดีตบ้างอนาคตบ้างนี่เรียกว่าคนที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตเราคือหนึ่งในสองประเภทนี้อยู่ในอดีตบ้างเดินไปอนาคตบ้างแต่ไม่ยอมอยู่กับปัจจุบัน คนที่อยู่กับปัจจุบันจะมีความสุขในปัจจุบันขณะ หิวก็กินร้อนก็เปิดพัดลมคนด่าก็นั่งเฉยๆพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าเป็นจริงไหมใครจะใส่ร้ายป้ายสีพิจารณาตามความเป็นจริงว่าจริงไหมถ้าไม่จริงก็ไม่ต้องสนใจใช้ชีวิตต่อไปไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเกลียดไม่ต้องไปคับแค้นใจไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเรารู้ไหมคนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เยอะมาก คนฟ้องร้องอาจารย์ก็เยอะแต่อาจารย์ไม่คิดจะฟ้องร้องใครเลยแม้แต่คนเดียว หมายสารพัดหมายมาหาอาจารย์อาจารย์ทนายถามอาจารย์ตลอดอาจารย์คนนี้ฟ้องกลับได้คนนี้ฟ้องกลับได้อาจารย์บอกว่าไม่ฟ้อง เราปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยแค่ให้ตัวเราพ้นจากคดีความพอไม่คิดจะฟ้องร้องกับใครไม่ว่าจะใครอาจารย์ไม่คิดจะฟ้องร้องเพราะอาจารย์ปฏิบัติตามหลักคำสอนด้วยความว่าเมตตา ถ้าเราทำทนต่อการเพ่งพิสูจน์ การกระทำของเขาต้องได้รับผลของการกระทำของเขาการกระทำของเราเราย่อมได้รับผลของการกระทำของเราใครกระทำกรรมใดไว้ต้องเป็นผู้รับผลถ้าอาจารย์ก่อเวรก่อกรรมด้วยการฟ้องร้องกลับไปกลับมาคิดว่าจบไหมไม่จบมันจะผูกเวรจองเวรกันแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นแล้วอาจารย์จะพ้นทุกชาตินี้ได้ไหมไม่ได้เพราะไม่ยุติบทบาทของการผูกเวรจองเวร อาจารย์เลยตัดจบตัวเองอะไรเป็นวิบากกรรมปันดังมาให้หมดในชาตินี้กูจะเป็นชาติสุดท้ายกูจะไม่เอาอีกแล้วกูขอจบที่ชาตินี้แม้จะยังไม่จบก็ตามนะแต่กูจะจบมึงไม่จบก็เรื่องของมึง เพราะฉะนั้นใครจะไปต่อไปเลยอาจารย์ไม่ไปอีกแล้วเพราะอะไรมันทุกข์ร้อนเหลือเกินในการเกิดอาจารย์เห็นแล้วว่ามันมีโทษมีภัยขนาดไหนอาจารย์ต้องทำให้ตัวเองจบในภพนี้ชาตินี้นั่นคือเจตจำนงและเจตนาเป้าหมายสูงสุดในการที่อาจารย์มาฝึกปฏิบัติธรรมออกมาบอกสอนธรรมะแล้วจะเดินไปสู่ร่มกาสาวพัสคือการบวชก็เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์กระทำนิพพานให้แจ้งมันยังไม่แจ้งก็ต้องทำให้แจ้งมันยังไม่สุดก็ต้องทำให้สุด เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องทำอะไรกลับมาทำที่ตัวเองดำเนินให้ถึงที่สุดในกองทุกข์ให้ได้ ใครจะไปตรงไหนไปเลยดังนั้นอาจารย์จึงตัดหมดถ้าวันหนึ่งดำเนินคดีไปแล้วอาจจะต้องติดคุกติดตารางถ้าสมมติมันเดินไปถึงตรงนั้นอาจารย์ก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่านี่คือวิบากของเราใช้มันซะให้หมดในปัจจุบัน แต่ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์บุญกุศลที่เราทำมามันจะรักษาเราเราจะไม่ตายง่ายๆเราจะไม่ติดคุกง่ายๆเราจะไม่ลงจมล้มเหลวง่ายๆเพราะธรรมจะรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ดังนั้นเราอยากให้ธรรมรักษาเราลงมือปฏิบัติซะตั้งแต่วันนี้แล้วธรรมจะย้อนกลับมารักษาเราด้วยกายวาจาและใจธรรมรักษาเราไม่ใช่การดลบันดาลนะ ธรรมรักษาเราคือเราปฏิบัติตามธรรมนั้น ผลของการปฏิบัติตามธรรมมันมีแต่ดีไม่มีชั่วเลยนั่นแหละเรียกว่าธรรมรักษาจากการลงมือปฏิบัติตามธรรมด้วยตัวเราเอง เห็นไหมเมื่อทำได้เราย่อมเป็นสุขในปัจจุบัน ดิฉันเวลาเห็นแมวจรหมาจรร่างกายซูบผอมและเวลาที่เห็นหมูไก่วัวควายที่เขาจะไปเชือดรู้สึกสงสารมากจนบางครั้งมีอาการซึมไปเลยอยากให้อาจารย์แนะนำว่าควรทำยังไงวางอุเบกขา ทำไมเราถึงซึมเวลาเจอสัตว์เดรัจฉานที่กำลังทรมานเพราะอะไรรู้ไหมเราคิดอุ้ยมันคนลำบากมากเลยมันจะทำยังไงทำไมน่าสงสารจังเลยมันทำเวรทำกรรมเราไม่ยอมหยุดคิดถ้าเราหยุดคิดด้วยการเอาไปเปลี่ยนไปคิดพุทโธแทนหันหลังเดินหนีถ้าเราช่วยเหลือไม่ได้ให้วางอุเบกขาแล้วคิดพุทโธในใจพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าเราก็เป็นแบบเขาได้ ดังนั้นเราต้องกลับมาศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้วเอาคำสอนนี้แก้ไขสันดานตัวเองแล้วเดินออกจากความทุกข์เพื่อไม่ให้เกิดอีกเราจะได้ไม่มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ทุรนทุรายเจ็บปวดรวดร้าวแบบนี้อีกเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาธรรมอย่าไปทำให้เกิดความหดหู่ ไอ้คำว่าสลดสังเวชในยุคปัจจุบันเรามันใช้กันผิดนะ เราใช้คำว่าสลดสังเวชคืออะไรเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหมองแล้วมันหดหู่แล้วโอ้น่าสลดสังเวชจังเลยช่วยไม่ได้เลยทำยังไงดีเสียใจเครียดเนี่ยสลดสังเวชมันใช้ผิด สลดสังเวชคือการเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมแล้วใจต้องไม่เศร้าหมองใจต้องเป็นกุศลตลอดเวลา นี่เรียกว่าสลดสังเวชสลดสังเวชต้องไปในทางกุศลไปในทางปีติยินดีในการเดินออกจากความทุกข์ไม่ใช่ไปในทางการเศร้าหมองเพราะฉะนั้นถ้าเราสลดสังเวชไปในทางเศร้าหมองอันนี้ผิดนะอันนี้ไม่ใช่สลดสังเวชแล้วอันนี้เรียกว่าสลดหดหู่ใช้คำผิดไม่ใช่สลดสังเวชสลดสังเวชต้องเดินออกจากความทุกข์ทั้งปวงได้สลดหดหู่เนี่ยคือการย่ำอยู่กับที่คือการจมอยู่ความทุกข์เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำต้องใช้คำให้ถูกต้องวางเฉยเลยแล้วพิจารณาไปตามความเป็นจริง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นแหละวิบากกรรมของเขาถ้าเรายังแก้การเกิดของตัวเองไม่ได้วันหนึ่งเราจะมีโอกาสมาทุกข์ร้อนเพราะสัตว์เดรัจฉานแบบนี้แน่นอนเพราะอะไรเราสร้างกรรมไว้เยอะไม่แพ้กับมันเหมือนกัน แต่อัตภาพนี้เราได้ความเป็นมนุษย์ถ้าเราได้ความเป็นมนุษย์แล้วไม่คิดจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากอกุศลทั้งหลายพ้นจากความเลวความชั่วในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันทุจริตในชาติปัจจุบันคิดว่าจะรอดเหรอสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคิดจะรอดเหรอว่าสัตว์นรกเนี่ยคิดจะรอดเหรอเปรตนะไม่รอดนะอย่าคิดว่าจะรอด ที่อาจารย์เบียร์บอกว่าคนที่ตายแล้วจะไปเกิดเลยแล้วที่มีคนเชิญหมอปลาไปเพื่อปลดปล่อยวิญญาณหรือปราบผีที่สิงร่างคนมันคือวิญญาณเหล่าไหนมันก็เป็นพวกเทวดาที่มีความเห็นผิดพวกมึงโดนหลอกไปเชิญวิญญาณกันไปทุบตรงนั้นไปตีตรงนี้กันโดนหลอกหมดเลย ผีหลอก ผีหลอกของจริงเลยเทวดามิจฉาทิฏฐิมันฉลาดกว่าเราเยอะ มันรู้ว่าเรางมงายไร้สาระกับพิธีกรรมเหล่านี้มันก็เลยจ้องจะมาหลอกเราให้เราเห็นแบบนั้นแบบนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ก็เลยไปหาคนมาแก้ให้แล้วก็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่ความเป็นจริงไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่เราปรุงแต่งไปเองว่าดี บางคนบอกอุ้ยไปไหว้อันนี้มาดีมากเลยดียังไงอธิบายหน่อยมันดีอ่ะมันสบายใจในชีวิตอะไรมันเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกแต่มันดีอ่ะมันรู้สึกว่าดีอธิบายมันอธิบายว่ามันเป็นความรู้สึกอ้าวถ้ามันแค่ความรู้สึกแล้วมึงจะมารู้สึกว่ามันดีขึ้นได้ยังไงอ่ะมันดีขึ้นกิจการงานมึงต้องดีขึ้นสิกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันต้องดีขึ้นสิแวดล้อมรอบข้างทุกอย่างมันต้องดีขึ้นหมดสิ อย่างอาจารย์เนี่ยเคยเป็นหนี้แล้วอาจารย์หมดหนี้นี่เรียกสิว่าดีขึ้นจากอาจารย์ไม่เคยมีเงินใช้ปัจจุบันมีเงินใช้นี่เรียกว่าดีขึ้นจากอาจารย์ไม่มีเงินใช้จนไม่สามารถดูแลตัวเองได้ด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงดูแลคนอื่นแต่ปัจจุบันอาจารย์ดูแลคนอื่นเต็มไปหมดเลยปฏิบัติทีนึง 4,000 คนดูแลเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำไม่ต้องเสียเงินสักบาทในคอร์สปฏิบัติจัดมาไม่รู้กี่เดือนต่อกี่เดือนหมดไปเป็นล้านไม่เก็บเงินใครสักบาทเดียวหาเงินด้วยตัวเองเห็นไหมมันเหลือเพียงพอจนการในการจ่ายแจกให้กับคนอื่นแล้วเรามีความสุขมากมีความทุกข์น้อยจากการปล่อยวางตามหลักคำสอนพระเจ้านี่สิเป็นรูปธรรมชัดเจน แล้วอธิบายได้ไหมว่าทำอะไรเป็นเหตุถึงปลดปล่อยภาระหนี้สินเหล่านั้นได้อธิบายได้เป็นหน้ากระดาษฟุตแคปเลย จะเอาสิกี่หน้ากระดาษอธิบาย3วันก็ไม่จบจะสอนให้เท่าไหร่ก็ไม่จบ เห็นไหมเนี่ยมันสามารถอธิบายแล้วตอบคำถามได้เลยดังนั้นเราอย่าไปมีความเห็นผิดเราต้องมีความเห็นถูกต้องแล้วกลับมาแก้ที่กายวาจาและใจของเราเอง มีวิธีการจัดการยังไงกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบเราเลยไม่มีเหตุจูงใจ เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของมึง มึงจะไปสนใจทำไมมันจะไม่ชอบมึงมึงมาบังคับให้มันชอบมึงได้หรือวะอย่างอาจารย์สอนธรรมะอย่างนี้อาจารย์สามารถบังคับเฮ้ยมึงต้องชอบกูนะห้ามด่ากูนะห้ามเกลียดกูนะได้ไหมไม่ได้ก็คนมันจะเกลียดไปห้ามมันเกลียดเราได้ยังไงอะวิธีการคืออะไรไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาอยากจะเกลียดปล่อยเขาเกลียดไปพระพุทธเจ้าเคยห้ามพระเทวทัตนะเทวทัตเธอจงหยุดเกลียดเราเถิดเราขอมีไหมไม่มีเทวทัตเกลียดเหรอพระพุทธเจ้าสอนธรรมะด้วยความเมตตาสงสารเหมือนเดิมเทวทัตอยากจะเกลียดเกลียดไปเลยอยากจะทรมานพระพุทธเจ้าอยากทำร้ายพระพุทธเจ้าทำไปเลยนั่นเป็นวิบากกรรมของพระเทวทัตต้องรับผลเองสุดท้ายก็รับผลจริงๆด้วยการทำอนันตริยกรรมต้องสองข้อคือหนึ่งทำส่งให้แตกกันสองทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดต้องตกนรกตลอดกัปโอ้โหยาวนานมากหนึ่งกัปยาวนานขนาดไหนภูเขาหินแท่งทึบขนาดกว้างยาวสูงด้านละ1โยชน์1โยชน์ก็โดยประมาณ16กิโลเมตร ที่โรงพยาบาลมีภูเขาใช่ไหมเอาลูกแค่นี้พอไม่ต้องอะไรเยอะ100 ปี เอาหมอก็ได้พยาบาลครับไล่ออกไปสักคนหนึ่งแล้วเดินออกไปลูบภูเขาสักรอบหนึ่งให้ภูเขาลูบทั้งลูกเลยรอบหนึ่งแล้วเดินจากไปอีก100 ปีถ้าโรงพยาบาลนี้มันยังอยู่นะส่งคนออกไปลูบอีกรอบหนึ่งทำแบบเนี้ยซ้ำๆจนกว่าภูเขาอีกตรงเนี้ยมันจะราบเรียบเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีขึ้นชื่อว่าหนึ่งกับ นับได้ไหม เอาผ้ามาลูบไม้เวทีนี้ก่อนเอาชาตินี้ให้มันหมดก่อนตอนนี้ คิดว่าจะหมดไหมชาตินี้ลูบยันตายก็ไม่จบขนาดลูบทุกวันนะนั่น100 ปีนั่นแหละหนึ่งกับเทวทัตพระเทวทัตต้องจมอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับระยะยาวนานขนาดนั้น โอ้โหมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราอย่าไปยุ่งกับเขาเขาจะเลวจะชั่วเขาจะไม่ชอบให้เขารับวิบากกรรมเขาเองเราจำไว้ทุกอย่างมีผลของการกระทำให้เขารับผลของการกระทำด้วยตัวเขาเอง ถ้าเราไปด่าเขาไปเกลียดเขาไปร่วมกับเขาเรียกว่าบริโภคร่วมถ้าน้ำแก้วนี้มียาพิษเขาดื่มเราดื่มด้วย เราดื่มด้วยตายไหมตายทั้งคู่ ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปบริโภคร่วมกับวิบากกรรมร่วมของเขาเขาทำกรรมของเขาให้เขารับเองแต่ประเด็นคือเขาทำกรรมไม่ได้กูอยากจะลงเข้าไปเล่นด้วยกูต้องสะใจกูต้องด่ามันกลับ กูต้องเกลียดมันกลับนี่เรียกว่าบริโภคร่วมตายร่วมกับมันทั้งคู่เอาความสะใจเป็นที่ตั้งก็ตายด้วยความสะใจเป็นที่ตั้งเช่นเดียวกัน อย่าบริโภคร่วมใครจะด่าทอต่อว่าเราถ้าเราด่าเขากลับเราเลวกว่าเขา เพราะเวลาเราเขาด่าเรามาเราโกรธไหมโกรธแล้วเวลาเราโกรธทำยังไงเราก็จะประดิษฐ์ประดอยคำขึ้นมาเพื่อจะด่ามันกลับให้เจ็บกว่าเดิมถูกต้องป่ะดังนั้นเวลาเราคิดที่จะด่ามันกลับมันจึงเลวกว่าไงเพราะเราต้องด่าให้มันเจ็บแสบมากกว่าที่มันด่าเรา นั่นแหละจึงเรียกว่าเลวกว่าดังนั้นอย่าไปบริโภคร่วมอุปมาอุปไมยพระเจ้าบอก พราหมณ์เนี่ยมายืนชี้หน้าด่าพระเจ้าด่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 าพระเจ้าบอกว่ารอจนพราหมณ์เนี่ยด่าจนจบพระเจ้าไม่โต้ตอบสักคำจนพราหมณ์เหนื่อยพราหมณ์เราถามเธอหน่อยเวลาเธออยู่บ้าน มีใครมาเยี่ยมเธอที่บ้านบ้างไหมพราหมณ์ตอบมี แล้วเวลามีคนมาเยี่ยมเธอที่บ้านพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ยคนเป็นคนที่เยี่ยมบ้านเธอเธอทำอาหารต้อนรับเขาไหมพราหมณ์บอกทำอาหารต้อนรับ พระเจ้าถามต่อไปว่าเวลาที่จะทำอาหารต้อนรับแล้วแขกเหรื่อเหล่านั้นไม่กินอาหารที่บ้านของเธออาหารนั้นจะยังคงเป็นของใครพราหมณ์ตอบก็เป็นของเราสิเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านเขาไม่กินก็ยังคงเป็นของเรานั่นแหละพราหมณ์อาหารของคำด่าของเธอก็ยังคงเป็นของพราหมณ์เพราะเราไม่บริโภคร่วมอาหารคือคำด่าร่วมกับเธอจบไหมจบเลยเพราะฉะนั้นใครด่าเรามาต้องทำอะไรเอ่ยต้องด่ามันกลับเลยอาจารย์ หนูอดทนไม่ไหวหรอกหนูไม่ใช่อาจารย์หนูไม่ใช่แม่พระหนูไม่ใช่แม่ชีหนูไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวหนูจะด่ามันฉ่ำเลย ไม่ได้เราอย่าไปบริโภคร่วมกลับมาสำรวจระวังมีสังเลขธรรมที่เรียกว่าเครื่องขูดเกากิเลส เครื่องขูดเกากิเลสคืออะไรเขาด่าเรามาเราไม่ด่าเขากลับเขาเกลียดเรามาเราไม่เกลียดเขากลับเขาโกรธเรามาเราไม่โกรธเขากลับเขาด่าเรามาเราไม่ด่าเขากลับ เรียกว่าขันติเป็นเครื่องอดทนอดกลั้นขูดเกากิเลสในการใช้ชีวิตของเราแล้วเราจะมีความสุข เราอย่าคิดว่าเวลาอาจารย์ด่าใครในไลฟ์สดแล้วอาจารย์โกรธเขานะ อาจารย์ไม่โกรธใครนะแต่แค่อาจารย์ด่าฉ่ำด่าฉ่ำเพราะอะไรมันเป็นลักษณะสไตล์การทำคอนเทนต์ทำให้คนเกิดความสนใจแล้วอาจารย์จะได้สอนได้มากขึ้นเพราะเวลาอาจารย์ด่าคนมันขึ้น TikTok มันปัญญาอ่อน TikTok มันเป็นอะไรที่ซาดิสเวลาอาจารย์ด่าเสียงดังแล้วคนมันจะขึ้นเอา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 พอเวลาอาจารย์ซับซ้อนสวัสดีจ้าทุกคนคนตกลงตกลงกูก็ต้องด่าสิเพราะจับไตมันได้แต่เราด่าด้วยการใส่อะไรความรู้เข้าไป ใส่ทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นการด่าของอาจารย์คือการตำหนิติติงตามธรรมคือการดุด่าว่ากล่าวเพื่อการสอน ใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้เดินออกไปแสดงว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อกันและกันเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นศิษย์เป็นครูเป็นบาครูบาอาจารย์ต่อกันและกันเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมเราไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจะมีโอกาสในการฟังธรรมกับอาจารย์และจะมีโอกาสในการเข้าใจธรรมนั้นจากอาจารย์อาจจะไปเข้าใจคนอื่นก็ได้ที่จริตนิสัยใจคอตรงกัน ดังนั้นขอให้เลือกฟังเลือกเสพใครพอใจในการฟังอาจารย์ก็ฟังใครไม่พอใจไม่จำเป็นต้องฟังไม่จำเป็นต้องมาสร้างวิบากกรรมให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากมันจะเกิดวิบากกรรมต่อกันและกัน กันซะเปล่าๆโอ้อาจารย์อ่านไม่หมดนะคำถามนะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้อ่านตอนเย็นแล้วกันที่เหลือไปรอฟังไลฟ์สดเย็นนี้แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์กลับไปพัทลุงวันนี้จะเดินทางตอนเย็นแล้วเดี๋ยวไปถึงที่พักที่อะไรแล้วอาจารย์ก็จะเซตไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวกระดาษที่เหลืออยู่อาจารย์จะตอบคำถามที่โรงแรมให้แล้วก็จะไล่ตอบแต่ที่ผ่านมาอาจารย์ก็ไม่เคยตอบนะ คำถามที่เหลือไม่เคยตอบเลยสักครั้งหนึ่งอาจารย์ที่บ้านนี่เป็นกองเป็นพเนินเทินทึกเลยนะประดุจกระดาษอะไรก็เรียกอีแผ่นดินแผ่นกองกงเต็กอ่ะคือถ้ายัดเข้าเตาเผาได้คือเผาไปเรียบร้อยแล้ว ให้เทวดามาตอบพวกมึงแล้วกันเดี๋ยวกูเผาให้ ก็ฝากเนาะฝากให้เรากลับไปศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนพระเจ้า สิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดไม่มีอะไรผิดเลยทุกอย่างถูกต้องตามหลักสัจจะความจริง เราทุกคนสามารถพิจารณาตามเหตุปัจจัยและเหตุผล พวกเราทุกคนมีปัญญา เพียงพอต่อการเข้าใจธรรมะนี้เพื่อการบรรลุธรรมได้ในชาติปัจจุบัน ทุกคนสามารถแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองทางกายวาจาใจให้สุจริตในชาติปัจจุบันได้ พวกเราทุกคนสามารถปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ เริ่มต้นจากการกลับมาแก้ที่ตัวเอง พระองค์ทรงบอกว่าเรายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ผู้อื่นเราต้องกลับมายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองก่อน ถ้าเรายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองไม่ได้ไม่ต้องคิดจะยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ผู้อื่น ดังนั้นหน้าที่เราเริ่มแก้ไขที่ตัวเราอยากให้ลูกดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อน อยากให้พ่อแม่ดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อนอยากให้เพื่อนฝูงดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ดีให้ได้ก่อน อยากให้สังคมดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อนสุดท้ายจะอยากให้อะไรดีขนาดไหนก็ตามต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเสมอ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงดีแล้วผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นจะส่งผลถึงผู้คนรอบข้างใกล้ตัวเราได้เอง เพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นในผลของการกระทำเชื่อมั่นในหลักเกณฑ์หลักการและคำสอนพระเจ้าเชื่อมั่นในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม เราสามารถเช็คตัวเองได้เลยว่าเราปฏิบัติได้มากได้น้อยเราเช็คจากผลของการปฏิบัติอารมณ์เป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงการกระทำเป็นยังไงคำพูดเป็นยังไงความสุขเป็นยังไงความสุขมากความทุกข์น้อยไหมบุญมากบาปน้อยลงไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนมาศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระเจ้า แกล้วกล้าอาถรรพ์ในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมโดยเอาธรรมนี้ชโลมเยียวยาจิตใจของตนเองเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแก้ไขความเห็นผิดเดินก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องในปัจจุบัน แล้วพยายามเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ด้วยกายวาจาใจสุจริตเดินออกจากกายวาจาใจอันทุจริต อะไรที่ก้ำกลืนฝืนทนเดินออกจากมันมาแล้วอดทนอดกลั้นต่อการเดินทวนกระแสของโลกนี้มันต้องทวนกระแส การปฏิบัติธรรมมันไม่ง่าย มันทวนกระแสต่อความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองมันยาก เราอยากได้อันเนี้ยแต่มันต้องฝืนในการไม่เอาเรารู้ว่าอันเนี้ยเป็นโทษเราก็ต้องฝืนแต่มันอร่อยเหลือเกิน แต่เราต้องฝืนในการที่จะไม่กินนั้นเพราะมันจะตอบสนองต่อร่างกายของเรานำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องอดทนอดกลั้นในการเดินออกจากมันให้ได้มันจึงยากไงยากเพราะมันเดินออกจากการตอบสนองต่อความยาก แต่มันขัดแย้งกับความอยากของเรา การสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความอยากคือตัณหาเรียกว่าฉันทะ เราทำทุกอย่างไปตามฉันทะคือความพอใจ แต่เราลงมือทุกอย่างไปตามความอยากคือตัณหา ไอ้อยากนี่แหละมันก่อโกยเข้ามาหาตัวเองไอ้ฉันทะมันเป็นการพอใจในการนำออกจากชีวิตของตัวเองเพื่อให้ตัวเองพ้นจากการยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นจงมีฉันทะเป็นมูลจงมีฉันทะเป็นเหตุเพื่อตัดเอาตัณหาคือความอยากทั้งหลายทั้งปวงออกจากชีวิตของเราให้ได้เพื่อจะพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการร้องไห้น้ำตาไหลเพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักในปัจจุบันขณะให้ได้อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนั้นไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะ
ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการบรรยายธรรมธรรมะเพื่อชีวิตและการทำงานอย่างมีความสุขโดยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ
ค่ะในนามของตัวแทนนะคะผู้รับการบรรยายธรรมะในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมรวมทั้งทีมคณะของอาจารย์นะคะที่ได้
ครับผม
ให้เกียรติกับทางโรงพยาบาลตรังในครั้งนี้นะคะรวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดตรังนะคะได้รับฟังบรรยายธรรมะที่นะคะพิเศษแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติจริงนะคะครั้งหน้า
ใช่
เป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสจากท่านอาจารย์ค่ะทางจะจองไว้ต่อค่ะอาจารย์
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ครับ
ขอขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
สาธุ
อาจารย์ครับเราจะขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกับผู้เข้าร่วมประชุมสักหนึ่งรูปนะครับ
ได้ไหมคะอาจารย์
ครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์
นะคะ หรือว่าให้ท่านอาจารย์ยืนด้านหน้า
ครับเดี๋ยวอาจารย์
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวทุกท่าน
ใช่ค่ะจะเรียนเชิญท่านอาจารย์ด้านล่างในเวทีนะคะเดี๋ยวทุกท่านเราจะยืนดีไหมคะยืนอยู่กับที่นะคะแต่ว่ายืนจะได้เดิน
ครับ เราจะ ครับ
ดีไหมคะจะได้เห็นทุกท่านนะคะ
ครับเดี๋ยวอาจารย์จะยืนด้านหน้าเพิ่มก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกันบนเวที ครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านครับ
ให้เชิญท่านผู้บริหารค่ะ นะคะ
ก็ครับ
รองผู้อำนวยการคุณหมอผู้อำนวยการค่ะเรียนเชิญ
อาจารย์จุลการครับ
มันเป็นอะไรเหรอ
เชิญค่ะทีมรองเชิญ
มีคนบอกเสียงกล้องอาจารย์เสียงไม่ดีเลย
เรียนเชิญครับ
ท่านหัวหน้า
กับภาพไม่ดี เดี๋ยวไปนั่งดูที่
มาเชิญด้านล่าง
ภาพก็ไม่ดีเหรอ
ใช่ครับไม่รู้เป็นอะไร
อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ต
เขาบอกว่า
เชิญอาจารย์ตรงกลางได้เลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอถ่ายก่อน
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายภาพของท่านผู้บริหารนิดนึงก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะค่อยพูดนะคะ
ครับเดี๋ยวจะถ่ายบันทึกภาพร่วมกับทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ ครับเดี๋ยว เวทีนะครับ
เด็ก
เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวช่างภาพจะอยู่ด้านบนเวทีนะคะจับภาพมาให้ทุกท่านค่ะนะคะ
อืม ได้
ต้องอาจารย์ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สามครับกล้องนี้ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเป็นข้อมูล
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
อาจารย์อยู่รอจังเลยค่ะ อาจารย์เบียร์ กินขี้ จริงดิเปล่า ได้เปล่าประกอบติดไล่ติดไล่เลย
อาจารย์อาจารย์ขอ
เป็นต่อ จะให้ถ่ายทุกคนนะครับเพราะว่าถ้า ลุงถ่ายจะไม่ได้ถ่ายทุกคน
อาจารย์ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ ถ่าย
เดี๋ยวเขาจ่ายให้
ขอโทษนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ถ่ายเลยสักรูปที่
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเข้าแถวใช่ไหมคะเข้าแถว
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเข้าแถว
ถ้าถ่าย ถ้าไม่เข้าแถวมันก็จะไม่เป็นระเบียบครับขอโทษด้วยครับขอโทษนะครับ
ตัดแถวยาวไปทางด้านนู้นได้เลยค่ะตัดแถวยาวไปเลยค่ะตัดแถวยาวไปเลย
เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายทุกคนนะครับมีเวลาพอแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ้
ตัดแถวยาวไปเลยค่ะ
ครับ เราเดินเลยนะครับ ถ้าคุณจะได้ภาพที่สวย เข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย บ้านแดงกับบ้านฟ้าครับ สัญญาณภาพกับสัญญาณเสียงไม่ดีเลยวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะลองหาวิธีแก้กับอาจารย์ดูอีกที ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ดู ช่องแดงช่องฟ้านะ ขอโทษด้วยนะฮะขอโทษด้วยนะฮะชุลมุนมากวันนี้แบบชุลมุนแบบสุดๆชุลมุนไปชุลมุนมาอาจารย์ได้ขาตั้งกล้องเพิ่มนะจ๊ะเรียบร้อยเดินซื้อเฉยเลย เสียตังค์อีกด้วยนะฮะวันนี้เสียตังค์เพิ่ม <laughs> เดี๋ยวปรับแล้วก็จะดีขึ้นฮะเดี๋ยวปรับแล้วก็จะดีขึ้น ผมว่าเดี๋ยวปรับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไม่เป็นไรครับ เผื่อบางทีพี่แหลมติดธุระติดอะไรอย่างเงี้ยจะได้ช่วยพี่แหลมดูได้นะฮะใช่ ผมจะได้ช่วยเพื่อนดูได้นะ จะไปให้พี่แหลมดูคนเดียวก็จะหนักเกินไป ต้องช่วยกันดู ไม่เป็นไรค่อยๆปรับฮะ ขอโทษพี่ๆที่ดูใน บ้านฟ้ากับบ้านแดงด้วยเด้อ ครับขอโทษครับขอโทษครับแล้วสัญญาณในนี้เมื่อกี้ก็ดูแล้วอ่ะขาดอ่ะเยอะเลยอ่ะสัญญาณไม่ค่อยดีแต่ในตตโอเคไหมฮะตตสัญญาณดีไหม